กราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยทุกท่านนี่จะมาเล่นเกมอะบัสไม่ใช่ เกมนี้ไม่ใช่ Minecraft ไม่ใช่ Among Us ไม่ใช่ เกมสร้างไม่ใช่ เกมรถบัสไม่ใช่ เกมรถแข่งไม่ใช่ เกมนี้ไม่ใช่ Euro Truck Simulator ไม่ใช่ เกมฟาร์ม เกมนี้ยังไม่ใช่ เพราะมันกำลังดาวน์โหลดอยู่ เกมนี้ใช่เลย จะมาเล่นเกมฟาร์มนี่ครับ ก็เพิ่งมาเล่นนะนะ ไปเราไปเล่นกันเลยนะ สมน้ำหน้าไอ้โง่ อ่ะสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า สมน้ำหน้านะนะสมน้ำหน้านะนะ ก็คนมันโง่ของมันอะ งูเลื้อยคลานมาแล้วเว้ย งูเลื้อยคลานจ้ะ เอาเพิ่งมาเหรอจ๊ะ จ้ะ ไม่มีวันได้เกิดหรอกจ้า ขอไปอ้อมมันก่อนนะ โอ้ยกูชิบหายแล้วกูโดนล้อมใหญ่เลย ไอ้สัตว์เวนเอ้ย เฮ้ยครบครบเย่ครบนะ ขอไปเอารถไถก่อนนะ อันนี้ก่อนนะกันนะ ไปเราไปกันเลยนะ ชิบหายเลย นะครับรีบเกี่ยวข้าวจะได้เติบโตนะ ไอชิป ถ้าเกิดไอ้ด้านบนมันเต็มมาแปลงว่ามันก็จะค่อยๆเปลี่ยนที่เกี่ยวแล้ว ขอปล้นปล้นจ้ะปล้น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 ให้หมดปล้นให้หมด มีอะไรปล้นให้หมดนะ เสร็จอีกครับรออะไร เอ๊ะเอ๊ะออกก็ออกออกชิบหายชิบหายเลยงานนี้ <laughs> เอารอดอยู่นะรอดอยู่นะ ตอนนี้เต็มเลยนะ มาใครอยากสู้กับอันดับหนึ่งนะ อันดับหนึ่งนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในอันดับหนึ่งสูงสุดนะ เพราะตอนนี้เราก็ได้ยาวใหญ่เลยนะ ตอนนี้ผมนำอยู่ที่สูงสุดเลยนะ กูตอนนี้กูไม่มีที่เกี่ยวเลยสัตว์มึงยังจะมาแย่งกูอีก ตอนนี้เราก็ทำการนำไปเรื่อยๆนะ เอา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 มันไส้วะมันไส้วะ เอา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 เป็นไง เอายังไงยังไงยังไงฮะยังไงฮะยังไงยังไงอย่าสู้นะอย่าสู้กับผมนะน้องพี่โหดนะจ๊ะน้อง พี่โหดนะจ๊ะน้องแล้วพี่ก็กำลังจะตายแล้วด้วย <laughs> เอาให้เต็มดาวแล้วกันนะดูแล้วสนุกดีนะ อ่ะเกือบเต็มอยู่นะไปนะต่อนะ ตอนนี้เราได้สีส้มนะ นี่เราอยู่ในประมาณกลางอยู่นะ อย่ามาแซบกับพี่นะ เฮ้ยตอนนี้สีส้มนำนะตอนนี้สีส้มนำอะ ตอนนี้ผมนำอยู่นะ เชื่อใจเดี๋ยวน้องก็ชิบหายไปเอง อยากแซบพี่เปล่า ฮะ อยากโดนล้อมเปล่าฮะ เฮ้ย อย่ามาอย่ามานะ อ่าอยู่ดีๆก็ตายอยู่ดีๆก็ตาย ตอนนี้ผมก็อยู่ในที่ลำดับสูงสุดนะเราจะค่อยๆเกี่ยวไปตามน้ำแล้วกันนะ ยิ่งเกี่ยวแบบหาเรื่องมันยิ่งเรียบไงยิ่งสวยฮะ เอาตายไปดิตายไปดิ ตอนนี้เราอยู่ในระดับสูงสุดนะ ยาโคตรนะ จังหวะหมดเวลาพอดีเลยนะครับ หมดเวลาเลยนะ ตาย ให้ได้สีฟ้ามาสีวันเกิดผมนะวันเกิดผมคือวันเกิดวันศุกร์นะแล้วก็ได้สีฟ้าตามวันเกิดตัวเองเลย เอาอะไงไงไงตอนนี้ผมนำอยู่นะเอาตอนนี้สีม่วงนำนะ ตามทันนะตามไม่ทันนะ ตอนนี้สีฟ้าจะต้องนำให้ได้นะ อือหือ สีฟ้าคือทีมที่จะต้องนำได้นะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครนำสีฟ้าได้แล้วนะท่านผู้ชม อ่ะตอนนี้เราต้องจัดการไอ้ม่วงนะ ตอนตอนนี้เราต้องจัดอ้าวตอนนี้ต้องจัดการเขียวแทนนะ ใครมันกล้ามาอยู่ใกล้เรานะ มา มา อยากต่อสู้ดีนัก เอาเอาคิดว่าฉันโง่คิดว่าฉันโง่ฉันไม่โง่แบบแกนะ ฉันไม่โง่แบบแก ไม่โง่หรอกเว้ยไม่โง่ให้ตายตายทั้งสองคนแพ้เลยนะแพ้เลยนะ จะมาทำไมอะ อ่ะสีฟ้าเหมือนเดิมนะสีโปรดนะสีวันเกิดนะ ได้สีวันเกิดเหมือนเดิมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดกันเลย ได้สีเขียวก็ดีอยู่นะ ได้สีเขียวก็ดีอยู่ ตอนนี้สีเขียวยังอยู่ในระดับไม่ไม่ค่อยดีอยู่นะ ระดับแบบกลางๆอยู่นะ เอาสีฟ้าสีฟ้าอยากหาเรื่องเหรอ เอาสีฟ้ามามาดิมาดิ มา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 ดิมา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 ดิ มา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 ดิ มามามาดิ ยอมแพ้ซะดีๆยอมแพ้ซะดีๆ ไม่พี่นำซะ อยากเป็นพี่ใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในระดับสูงสุดนะครับท่านผู้ชมนะ เอาเอาอ่าหาเรื่อง ใครอยากมาเล่นก็อ่ะ ใครอยากมาเล่นกับผมก็เสียใจไปก่อนนะครับ เพราะผมจะเป็นคนที่ชนะคนเดียวนะครับ